นี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว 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 มาแล้ว สวัสดีพี่น้อง ใส่เบ็ดก่อน จักมื้อหนึ่ง เบ็ดแรกเหยื่อไส้เดือน จัดไป ลูกปลาเต็มเลยครับพี่น้อง ดู ลูกปลาช่อนเต็มเลยครับ เพิ่งออกลูกได้ไม่กี่วันเองครับนี่ แต้มแรกมาแล้ว นี่คุณหมอครับ หมอใหญ่ เอาแล้วพี่น้อง ปานกอเข้าเลย อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะพี่น้อง เฮ้ย อยู่ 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 โอ้ นี่พี่น้อง ไซส์แรกแหกหมานครับ มาแล้ว โอ้ เอาหลุด <laughs> โอ้ ดีมาทันแล้วนี่ หลุดเสย เอาแล้วพี่น้อง ไส้เดือนขึ้นในเชือกเลย อยู่บ่เนาะ อยู่ โอ้ ปลาดุกครับ นี่ มาแล้ว ใส่เสร็จยามกลับ แวบ <laughs> ปลาตอง หลุดนะ ปลาตองเลยพี่น้อง ปลายังเนาะ ใส่เบ็ดเดียวด้วยวันนี้ โอ้ โอ้ ใจเย็น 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 ใส่เบ็ดเดียวด้วยวันนี้ เบ็ดอันเดียว โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ปลาดุก เบ็ดเดียวด้วย ตรงนี้ นี่ เท่ากันเลยอีกตัว สวยๆ ครับ ปลาดุกนา เอา เพื่อน ปลาอะไร โอ้ คุณหมอใหญ่ โอ้ ใหญ่จริงๆ เบ็ดตึง ปลาอะไรเนาะ โอ้ ปลาตอง มาแล้ว เอาเพื่อน นี่ ปลาดุกนา โอ้ มาแล้ว เป็นตัว ไซส์สวยๆ ปลาดุกนานี่ครับ เหลืองๆ อยู่นี่ มาแล้ว ปลา ลาบปลาดุกครับพี่น้อง